ตัวอะไรเอ่ย ที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เพียงอันดับเดียวบนโลกใบนี้มีเกล็ดปกคลุมลำตัว เฮียไม่ใช่ค่ะ เนี่ยเป็นสัตว์เลื้อยคลาน ควาย ไม่ใช่ ดูชุดฉันสิ
อ๋อ สัตว์ อะไรวะ
โอ้ยดูชุดก็รู้ ฉันหมายถึงลิ่น
อ๋อ เลน
โอ้ย ไม่ใช่ อันนั้นมันลิ้น หมายถึงลิ่น ลิ่นหรือนิ่ม ภาษาอังกฤษเรียกว่า pangolin
อ๋อ
วันนี้ขอเสนอตอน ลิ่นชวาผู้น่าสงสารกับชุดเกราะที่หายไป
Wait a minute.
Are you ready?
One two three let's go วู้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 อ่ะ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 ชอบไปดิชอบไปดิชอบไปดิวู้วู้งั้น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 
ลิ่นเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เพียงอันดับเดียว ที่มีเกล็ดแข็งจำพวกเคอราติน ปกคลุมร่างกายมากถึง หนึ่งพัน เกล็ด โดยเกล็ดแข็งเหล่านี้มีหน้าที่ป้องกันคล้ายกับชุดเกราะ ป้องกันอะไร ป้องกันภัยจากศัตรู
Wow.
โดยเกล็ดที่ปกคลุมลำตัวทำหน้าที่เหมือนชุดเกราะเพื่อปกป้องภัยจากศัตรู ซึ่งเมื่อมันต้องเผชิญหน้ากับศัตรูผู้ล่า หรือเมื่อมีภัยมา มันก็จะขดตัวเป็นลูกบอลกลมเลยล่ะ ไม่ใช่แค่ป้องกันตัวเองเท่านั้นนะ การมีเกล็ดปกคลุมลำตัวสามารถช่วยป้องกันลูกน้อยของมันได้ด้วย โดยลิ่นจะออกลูกเพียงหนึ่งตัวต่อปีเท่านั้น ดังนั้นมันจึงต้องรักษาชีวิตลูกให้รอดปลอดภัยอย่างสุดความสามารถ โดยเมื่อลูกคลอดออกมา แม่ก็จะให้ลูกเกาะบริเวณโคนหางราวสามเดือน หรือจนกว่าลูกจะโตเต็มวัย เนื่องจากลูกอ่อนจะยังไม่มีเกล็ดที่แข็งแรงมาคอยปกคลุมร่างกาย แต่เมื่อมีภัยอันตรายเกิดขึ้น แม่ก็จะเอาลูกไว้ในอ้อมกอด แล้วก็ม้วนตัวกลมให้เกล็ดอันแข็งแรงของแม่ช่วยป้องกันลูกน้อยไว้ในอ้อมกอดจนกว่าศัตรูจะจากไป
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล
โอ้ พวกมันน่ารักจังเลยนะเธอ
นอกจากความน่ารักแล้ว ชีวิตของพวกมันก็ยังน่าสนใจมากเช่นกัน พวกมันเป็นสัตว์ที่ขี้อาย ใช้ชีวิตอยู่ตามลำพัง ทำให้พวกมันใช้ชีวิตอย่างระแวดระวังที่สุด จึงทำให้พวกเราไม่ค่อยได้เห็นมันง่ายๆนั่นไงล่ะ โดยในเวลากลางวัน พวกมันจะหลบซ่อนนอนหลับอยู่ในโพรงตามพื้นดิน และจะออกหากินเฉพาะเวลากลางคืนเท่านั้น โดยพวกมันจะใช้จมูกที่ยื่นยาวดมกลิ่นหาอาหารจำพวกมดและปลวกตามพื้นป่า ประกอบกับการมีลิ้นที่ยืดยาว ยาวมากถึง เจ็ดสิบ เซนติเมตร และมีน้ำลายเหนียวที่ลิ้น ทำให้พวกมันสามารถหาอาหารโดยใช้ลิ้นที่ยาวและเหนียวนี้แย่เข้าไปตามรูโพรงและจอมปลวกได้นั่นเอง
สภาพป่าแบบไหนที่เราจะเจอลิ่นได้นะ
ลิ่นมีทั้งหมด แปด ชนิดทั่วโลก ซึ่งกระจายอยู่ในทวีปเอเชียและแอฟริกา หากพูดถึงในประเทศไทยมีเพียงแค่สองชนิด นั่นก็คือ ลิ่นจีน มีเขตการแพร่กระจายที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนและเชียงใหม่ และอีกชนิดคือลิ่นชวา ซึ่งมีเขตการแพร่กระจายอยู่ทุกภาคของไทย โดยลิ่นชวาสามารถพบได้ในป่าหลายประเภท ทั้งป่าที่สมบูรณ์และป่ารุ่นสอง ดังนั้นป่าที่สมบูรณ์อย่างสถานีวิจัยสิ่งแวดล้อม Sakaerat จึงมีการสำรวจพบลิ่นชวาด้วยเช่นกัน
Wow.
ว่าแต่นิสัยที่ขี้อายและการใช้ชีวิตอย่างระแวดระวังยังไม่พ้นน้ำมือมนุษย์อีกหรอ
ใช่แล้วค่ะ ทราบไหมคะว่าลิ่นเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่มีจำนวนการลักลอบล่าและค้าขายอย่างผิดกฎหมายสูงที่สุด จากสถิติการตรวจยึดตัวลิ่นหรือเกล็ดลิ่นของกรมศุลกากร ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตลอด หก ปีที่ผ่านมา มีลิ่นถูกลักลอบล่าและค้าขายอย่างผิดกฎหมายไปแล้วมากถึง แปดร้อยหกสิบเอ็ด ตัว มูลค่ากว่า หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสามห้า ล้านบาท โดยมีตลาดมืดหลักอย่างประเทศจีนและเวียดนาม มีความเชื่อว่าเนื้อและเกล็ดของลิ่นนั้นเป็นยาบำรุงทำให้อายุยืนยาว แม้ว่าในความเป็นจริงแล้ว เกล็ดของลิ่นก็คือส่วนประกอบที่คล้ายกับเล็บของมนุษย์นั่นเอง ไม่ได้มีสรรพคุณทางยาใดๆ จากความเชื่อสู่การล่าและราคาที่สูงเล็บเลี้ยว จึงนำไปสู่การล่าและทำให้ประชากรลิ่นลดลงอย่างมาก โดยลิ่นทั้งหมด แปด ชนิด ถูกจัดอยู่ในสถานภาพตั้งแต่มีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์จนถึงสถานภาพใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งลิ่นชวาที่พบในป่า sakaerat ถูกจัดอยู่ในสถานภาพใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง ตามบัญชี ไอ ยู ซี เอ็น Red List of Threatened Species และขึ้นบัญชีเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามกฎกระทรวงกำหนดให้สัตว์ป่าบางชนิดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
เฮ้ย น่าสงสารน้องจังเลยค่ะ
ดังนั้นเราก็จะต้องหยุดสนับสนุนการบริโภคและค้าขายสัตว์ป่าที่ผิดกฎหมาย
ก่อนที่เราจะไม่เหลืออะไรไว้ให้อนุรักษ์ค่ะ
วันนี้ขอหมาไปก่อน
เฮ้ย ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
งั้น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 
อย่าลืมกดติดตาม
กดถูกใจ กด subscribe
ให้ใครดีล่ะ
ให้กับ
สถานีวิจัยสิ่งแวดล้อม sakaerat เย้